ในคลิปนี้นะครับเราก็เล่น Minecraft กันนะครับ แต่ Minecraft ในวันนี้ชื่อว่า Minecraft Tag นะครับผมคือเกมนี้คือว่าจะมีคนคนหนึ่งนะครับเป็นคนที่ต้องทำการไล่วิ่งแปะคนอื่นนะครับผมแล้วคนที่เหลือก็ต้องเอาตัวรอดให้ได้นะครับคือถ้าเกิดไม่รอดเราก็แพ้นะครับผมเพราะฉะนั้นเกมนี้ไปดูเลยครับว่าเป็นยังไงเกมนี้ Dream เคยเล่นนะครับผมแล้วผมก็เอามาเล่นกันอีกรอบนึงนะฮะนะไปดูกันเลยครับผมอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้คนหนึ่งไลค์ด้วยนะครับไปถึง หนึ่งพัน ไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับน้องๆแล้วก็คอมเมนต์มาด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมเป็นกำลังใจให้นะครับมาดูกันเลยเอาละครับผมสวัสดีคนเลยนะครับวันนี้ผมมีสองทำอีกแล้วแต่วันนี้เราอยู่ในเกมของ Minecraft Ultimate Tag นะครับนั่นคือว่าใครที่โดนแปะแพ้ใครที่ยังไม่โดนแปะในสองนาทีชนะจบแค่ถ้าเกิดทุกคนพร้อมกันแล้ว
เย้ เย้
Ultimate Tag นะครับก็ขอให้ทุกคนเริ่มได้นะครับผมป่ะโชคดีกิดคิงเนอร์เป็น Tagger ครับตอนนี้แปลว่าคนอื่นน่ะก็จะรู้ว่ากิดกิดคิงเนอร์จะเป็นเขาเรียกว่านะคนที่ต้องไล่แปะคนอื่นครับคือถ้าเกิดใครโดนกิดคิงเนอร์แปะคนนั้นก็แพ้เลยนะครับก็หาทางเอาตัวรอดให้เองนะครับไม่ว่าจะขุดลงดินปีนขึ้นอากาศเลยแล้วก็ตามทีหาทางเอาตัวรอดเองไปโชค
กิคิงเนอร์
คือผมต้องฆ่าใช่ไหมถูกปะ
ดี ไม่มึงต้องแค่วิ่งไปต่อยพอเว้ย
หาย
เอ้าวิ่งไปต่อยหรือไม่ก็ฆ่าก็ได้กิจถ้าเกิดฆ่าก็คือคนที่โดนฆ่าในการเป็น Tagger ด้วยและคนที่เป็น Tagger ก็ต้องมาวิ่งไล่แปะชาวบ้านเขาด้วยส่วนคนไหนที่รอสองนาทีคนนั้นก็ชนะในเกมนี้จบปริยาย
นะใครเนี่ยอยู่อยู่ข้างพื้นที่เนี่ยใครใครเนี่ยฮะเรา
โอ้พี่ซอผมไม่รู้ <laughs> ผมไม่รู้
โอ
โอ้
้
ไม่ไอ้กิจโอ้ไอ้เพชรเพชรเพชรเราต้องรอกันทั้งสองคนน้องชาย
ไม่เออ บังอยู่ไหนอะบังอยู่นู้น
เป็นแล้วเลิกตีเดี๋ยวตาย
อ้าวเอาไปแล้วกูหนี
ไม่ถ้าเกิดคนคนคนไหนที่คนไหนที่เป็นแล้วจะไม่มีเรืองแสงที่ตัวครับคนไหนที่ยังไม่เป็นจะมีเรืองแสงที่ตัวเออตีง่ายๆ
อ้าว
ถ้าดูถ้าดูในตัวมันยังมี
เลยน้องชาย
going อยู่
โอเคครับอันนี้
ถ้าวีโกวิ่งก็คือไม่ได้เป็นนะ
ถ้าเกิดไม่มี going คือไม่ได้เป็นแล้วก็ก็จะเป็นคนก็จะเป็นคนแปะมาช่วยเราในการจบในการ
โอเค
ไกเยอร์
ฆ่าไอ้พวกกระจอกด้วย
ครับ
มัน knockback นะ
เออใช่
ธนูพันธ์
ยิงไม่ตายทั้งไหนไม่ใช่หรอก
มันยิงไม่ตาย
ไม่ตายเหรอ แล้วก็ต้องแปะเหรอ
เออไม่ตาย อ่า
แล้วแปะทำไมผมใช้หมัดธรรมดาแล้วไอ้กายไม่ตายอะเอ๊ะ
มือแปะไอ้กายเป็นแล้วเนี่ยไอ้กายไม่มี
ใช้มือแปะ เออ
going แล้ว
อ๋อ
ตอนนี้เหลือเวลาอีกยี่สิบเก้าวิครับผมทุกคนเพชรเพชรอุ้ยเพชรโดน
อ่า
ไม่ต้องห่วง
แปะอีกแล้ว
เออไปละ
เอออยู่ไหนสองคนอยู่ไหน
เอ้ยเดี๋ยวอันนี้พี่ซอฟเป็นเอาลืม
เฮ้ยไม่รู้เลยอ่ะเออเฮ้ยไม่รู้จริงเหรอ
ไอ้ ไอ้บนนั้นน่ะ
อ้าว
ธนูไม่คนละ
อ้าว
ล่วงมันนั้นล่วงมาแล้วล่วงมา
ประโยชน์อ่ะ
ไม่มัน
แล้ว
นี่ไงกูยิงโดนกูยิง
ไม่โล่งเพราะว่ามันติด border เว้ย
กูโดน
กายยิงไหมจะไปหาเอง
Yes ครบเวลาโอ้
อ้าว
ก็
โอ้
โอ้นิด
กูรอด
ย
อันนี้
เดียวอ่ะ
เอ๊
อันนี้แหละคือวิธีอย่างนี้ครับทุกคนอ่ะวิธีเล่นก็ประมาณนี้ก็คนไหนที่คนไหนที่มี
นิดเดียวนิดเดียว
going ก็คือมึงไปวิ่งแปะคนไหนไม่มี going มึงก็ไม่ต้องแปะแล้วมึงก็ไม่ต้องไปตีเขาด้วยมึงแค่แล้ววิธีการแปะคือมึงต้องเอามือไปต่อยเขาจบป่ะนั่นแหละวิธีเล่นง่ายๆให้น้องๆดูกันเพราะว่าผมจะเอาคนที่เล่นไม่เป็นมาให้ทุกคนดูก่อนจะได้แบบเออแบบว่าน้องๆจะดูแบบเออว่าเล่นยังไงมารอบต่อไปดีกว่ากิกเดอร์เป็น Tagger อีกแล้วอ้าวมันไม่ชอบขี้หน้ามึงแน่เลยกิจปะ
เป็นนี่มีโอกาสกลับมาไม่เป็นไหมหรือว่าก็ต้องเป็นต่อไป
อาจจะมีโอกาสอาจจะมีมีโอกาสกลับไม่เป็นแล้วแต่ดวงอะ
ไปแล้วมันมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
กิกเนอร์นะว่ากิกเนอร์
เร็วเร็วเร็ว
นู่นนู่นพี่ขวาขวา
เอ๊ะสวัสดีครับพี่สาวสวัสดีครับพี่สาว
เฮ้ยอะไรอะไร
เธอหนีไปเธอหนีไป
ลากมาหาแล้ว
โอ้ไม่คิงเนอร์โอ้มันโอ้โหมันแค้นนี่
อีกเรื่องเราเป็นแล้ว
คิงเนอร์อะไรเธอ
ป่าบอกว่าเป็นแล้วเลย
คิงเนอร์อะไรผู้ชื่อเต็มยศหน่อยดี
ตี
เดี๋ยว
นี่
โอ้บังบังไอ้เป็นไอ้เป็นไอ้เป็นไอ้
เดี๋ยวเอา เอาไว้คนพูดเต็มยศก่อนเอาไว้คนพูดเต็มเต็มยศ
อุ้ยอุ้ย
อะไรครับอะไรครับคุณยิงในหูครับคุณ
อุ้ยอุ้ย
ดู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 
บางต่อขึ้นมาเลยบาง
ดู ดูดูดู
อือ อุ้ยโอ้โหโอ้โห พี่ม่อนมันมาแล้วพี่
โทษทีน้องชาย กูไม่อยู่แล้วกูอยู่ทำไม
อ้ายจ้า
ไปแล้วเดี๋ยว
น้ำไปไหนอะน้ำ
เออเออ
ไอ้มันอยู่ไหนวะ
เออ
ที่บอร์เดอร์หนุ่ม
ไปล่วงเหรอ
บอร์เดอร์
ไอ้กายอย่ามาอยู่กับกู
จะขุดไปไหน
วะ
กินตาย
โอ้ยเกตตายเฉยเลย
โอ้ ยไม่ไม่ไม่
คุมละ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 ได้ชีวิตหนึ่ง
ไม่ไม่ไม่
ได้ชีวิตหนึ่งคุมละ
ไม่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  ไม่
โอ้
โอ้โอ้โอ้
ตีได้ด้วย
มองไม่เห็นน่ะ
ย้าย ย้ายลงไปย้ายลงไป
น้อง
ไอ้
ตีกูได้แล้วจะไปกินได้แล้วช่วยกูด้วย
สิบวิ
อ้า เป็นแล้ว
อ่า
กูเป็นแล้ว
เดี๋ยวใครอะไอ้กายอะ
มันจะขึ้นยังไงวะเนี่ย
ขึ้นเราจะขึ้นยังไงเนี่ย
เออ
อ๋ออยู่ข้างล่าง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 
โอ้
อ่า
ไอ้กาย
โห
เรียบร้อย
จบแล้ว
เมื่อกี้ใครยังไม่เป็นนะ
เอ้ยน้ำเว้ยเอาช่วยด้วย
ไร
โอ้
ไรกายอะ
ไอ้กายไอ้กายไอ้กายเป็นแล้ว
ไอ้ ไม่ผมมาไปฆ่าพี่ม่อน
เอาเหรอ
เออ
เอาเหรอ
แล้วผมแล้วผมคน
ไอ้เบน
อ้าวเป็นหมดแล้ว
เดียวเหรอ
เหลือเหลือแค่เหลือแค่เบนซ์คนเดียว
ไหมอ่ะ
โอ้โห
อ่าแล้วแค่เราแค่ไปคนเดียวที่เหลือคนอื่นไปหมดแล้ว
โอเคครับมาเริ่มเกมใหม่เมื่อกี้เบนซ์ชนะนะครับ
ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยเอาจริงๆเลย
มากี่กินเนอร์
อะไร อะไรวะไม่ผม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 ว่าเจ้าของเซิร์ฟเมงที่หน้าผมแล้วล่ะรู้ส่งแล้วล่ะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกิจมันมันเป็นเรื่องของระบบอะนะ
เออพี่วันหลังพี่หลังพี่อะเฮ้ย
นะ เฮ้ยจะบอกทำไมวะเฮ้ยแม่กูเจอ
อยากจะร้องดังดังพูดออกไปให้ใครได้รู้ทั่วกัน
ต้นน้ำไม่ดีช้าเลย
ทุกคนช่วยด้วยทุกคนช่วยด้วยโอเคโอเคอะไรเนี่ยกิจรู้จักเปล่ามังกี้จำสมัยก่อนอะโนหนึ่งด้วย
เฮ้ยสองคนนั้นระวังเลยตายหมาหมูเลยไอ้กายวิ่งเร็วกายกาย
สวัสดี
โอ้ไอ้กายเป็นโอ้กายกระจอกแท้เหล่าน้องชายพี่ผิดหวังในตัวมึงเหลือเกิน
ไอ้เหี้ย เป็นอะไรอ่ะเป็นอะไรไอ้ที่ฆ่าคนที่ทำให้กูเป็นได้ไหมเนี่ยวิ่งมันตาย ไอ้เว็บพนันไอ้
โอ้โอ้ชิบหายแล้วชิบหายแล้วไม่มาแล้ว
วิ่
โอเคทุกคนตอนนี้ผมต้องไปทำการไล่ฆ่าคนอื่นละไม่รู้เวลาเหลือเท่าไหร่แต่ผมไปฆ่าคนอื่นก่อนดีกว่า
ไปฆ่าทำไมเฮ้ยไอ้กายฮะถามจริง
อืม อืม อืม
นุ้ย
ไอ้กาย
เอ อ ไอ้ปิงปั๊มกินเป็นแล้วครับปิงปั๊มกินเป็นแล้วครับ ตอนนี้เหลือคนไม่เป็นแค่คนเดียวคนนี้คนไหนที่เรืองแสงไม่เป็นเว้ยไอ้เบนซ์ไอ้เบนซ์ไอ้เบนซ์เหลือแค่เบนซ์คนเดียวเหลือแค่เบนซ์คนเดียวเร็วเร็วเร็วทุกคนรวมพลังทุกคนรวมพลังไปไปมันหมดทางหนีแล้วหมดทางหนีแล้วไปไป
จริงเหรอ
สิพี่สิพี่
เอ้ย
สิพี่สิพี่ วิ่ง
บังบังบูทแล้วบังบูทบังบูทเอ้ย
ไอ้เหี้ย
โอ้ เกมนี้ก็ไม่มีใครที่ชนะนะครับน้องๆ เป็น จบตอนนี้เราเซิร์ฟเข้าใหม่ก็ได้โอเคครับตอนนี้วิ่งหนีกิกคิงเนอร์ก่อนเอ้ยใครอยู่นะครับกิกคิงเนอร์มาแล้ว
คำเดียวคือไม่รอดไอ้
ไอ้เหี้
อื้อหือเอาไงดีเนี่ยเฮีย
ไอ้กายกายกายขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาต่อขึ้นมามาโดดโดดพร้อมโดดพร้อมกันนะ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 
โอเค
โดดสามสองหนึ่งโดด โดดโดด
บัง
โดดโดด
บังเจ้าใช่ไหมบัง
โดด โดด โดด
เจ้าใช่ไหมบัง
กด shift โดดกด shift โดดกด shift โดดมันจะ bug มันจะไม่ bug กด shift โดด โดดโดดโดดอ่ะมึงต่อต่อคลิกขวาคลิกขวารัวคลิกขวารัวคลิกขวารัวเออ
บังเจ้าใช่ไหมบัง
เอออย่างนี้แหละน้องชาย
หมดแล้ว
Nope. โอเคโอเครอรอรอ
อยู่กับกูใต้ล่านี่แหละ
พี่แต่เขาธนูสอยได้นะ
อยู่กับกูใต้ล่านี่แหละเออนี่
เขากำลังทำอะไรอยู่อะ
มันขึ้นไปแล้วมอนมันขึ้นไปแล้วมันขึ้นไปแล้วกูช่วยพวกมึงไม่ได้แล้ว
ใต้ล่างใต้ล่าง
ไม่ บิ๊กปั๊มกินบิ๊กปั๊มกินไอ้ยักษ์ไอ้กายกายเรา
พี่พี่พี่เราระวังระวังทางหนีนะโอ้ยเราท้าให้เขาขึ้นมานี่หว่า
บิ๊กปั๊มกินโดนแปะแล้ว
ไม่
ไปโอ้ไอ้กายไอ้กายช่วยกูด้วยไอ้กาย
ไม่เราจะไม่ตาย เราเราเราจะไม่ตาย
กายช่วยกูด้วยกายช่วยกูด้วย
ไม่ ไม่เราไม่ตายเราจะเราจะไม่ตาย
เราจะรอดกันใช่ไหม
มันมันยิงไม่โดนวะ
โอ้โอ้
พี่โอ้
กดชิบไว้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 
โอ้ พี่พี่
ไอ้กายหนีแล้วใครยิงกูอีกวะ
ผม ผมไม่รอด
โอ้โห
เรียบร้อยไอ้เหี้ยพี่อีกแล้วเหรอ
โอ้โห ช่วยกูด้วยกาย
เฮ้ยยังไม่เป็น
ช่วยกูด้วยกายช่วยกูด้วย
อืม
ไอ้กาย
อ้าวเมื่อกี้ผมยังไม่เป็นเหรอ
โอ้
ยัง
ไม่เป็น
อ้าว
โอ้ไอ้กายช่วยกูก่อน
อ้าว
เอา
เอาเว้ย
โอ้
โอ้โอ้
ไอ้เบนมันขุดดิ่งอ่ะดูดิมันลงมาอยู่ข้างล่าง
โอ้ทุกคนผมชนะมารอบนี้ easy easy
ขอเถอะนะมาหนึ่งเอาเซิร์ฟใหม่ดีกว่า
พิงปั๊มกินแท็กเกอร์
โอเค
เอาแต่ไอ้กินไม่เข้าเซิร์ฟมาป่ะไม่เป็นไรช่างมัน
ไอ้นี่ใครอันนี้ใครอ่ะ
ทิ้งไปแล้วกัน
อ๋อ
พิงปั๊ม
อ๋อไม่เปิด
เอาเสียวตีกูกูไปได้เหี้ย
พิงปั๊มกินแท็กเกอร์ครับพิงปั๊มกินแท็กเกอร์ครับ เธอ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 
เสียวเดินผ่านกู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมพี่กิต
โอ้ เธอมาแตะเขาแตะเขาแตะเขาเธอแตะเขา
อ้าวทำไมพี่กิตไม่มีตัวเรืองแสงไม่มีอะไรเลยอ่ะ
แตะเขาแตะเขา
ไม่ไม่กูเพิ่งเข้าเพิ่งเพิ่งเข้าเซิร์ฟมา
แต่ไปแล้ว
ได้
โอเค
ถึงเวลาแล้วบัง
อะไร
ไปเองละไอ้สัส
อะไร
เราจะอยู่เราอยู่เฉยๆไป
เฮ้อ
ไปไปเดี๋ยวกูช่วย
โอเคครับตอนนี้ผมผมต้องยอมโดนแตะครับเพราะว่าผมอยากจะเป็นแบบว่าหน่วยปราบปรามพวกจราจน
ชิบหายแล้ว
โอ้ชิบหายแล้ว
ชิบหายแล้วกาย
อะไรไอ้กายอะไร
เอา
บุตร เอ้ยเออ
ไอ้
คอมโบ
โอ
เปรตเอ้
ยพอผม้พอผมเป็นทุกอย่างมัน
ย
easy หมดอ่ะน้องๆป่ะกดเลยผมเป็น tracker รอบนี้
ดีดี
โอ้โหแล้วเกิดข้างกันเลยไอ้
สามสองหนึ่งเริ่ม
เอากูก่อนเลยเฮียอะไรกันกูเนี่ย
อยากจะร้องดังดัง
กูตายอีกแล้ว บ๊ายบายทุกคน
<laughs> บังโดดเพราะผมบังโดดเพราะผมเพราะผมเร็วเร็วอุ้ยทำไมเลยเช็ดไหม
มาโดดทำไมนี่ไงเอ้า
เออว่ะเออฉลาดฉลาดฉลาดยอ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 ดเอา
เออเอาอะไรวะน่ะ
ฉลาดแต่น้อยไปหน่อยบังทุกคนอยู่ข้างล่างกันหมดเลยเว้ย It's okay นะนะนะ I'm feeling good
That I shoot
<laughs> สุดยอดเลย
ฮัลโหล
อู้ข้างล่างหมดเลยบังล่างแบบล่างลึกเลย ชิบหายแล้วกันนี้ไม่ตลกไม่ขำไม่ขำ
โซนนู้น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 
เฮ้ยบังเอ้ย
ไม่โซนนี้ก็มีโซนนี้ก็มีผมจำได้อยู่
บังบังแล้วขึ้นไปข้างบนแล้วบังแล้วบังต้องขุดดิ่งลงมาเว้ยเดี๋ยวนะนะพี่บอล
อ้า
โอ้โห
ดิ่งดิ่งยาวไปหน่อยวะโทษทีน้องๆไอ้เกด
อะไรอ่ะอะไรอ่ะไอ้ ไอ้เหี้ย
รู้จักรู้จักถังน้ำเปล่ารู้จักถังน้ำเปล่า
เกด
ไม่
ดิ่งยาวจัดดิ่งยาวจัด
ไอ้เหี้ย
จริงพี่ผมดิ่งยาวเกินไป
พิงพิงปั๊มกินพิงปั๊มกินเขาดิ่งโคตรยาวเลยกินเอาไงดีมึงช่วยช่วยกูคิดหน่อยดิ
ผมไม่รู้พี่เราไปไม่รอดแล้วพี่
เอาเฮ้ย
นี่ไง ไอ้เหี้ยไปกับดัก hunter มา
เฮ้ยโห
ไอ้กูตายกับบังเลย
ไอ้กินมึงเดี๋ยวเอางี้มึงเดี๋ยวมึงเตรียมมึงเตรียม
ทีนี้
ที พี หากูนะมึงเตรียม ที พี หากูนะสามสองหนึ่ง ที พี นะกิน ที พี ที พี ที พี ทีพี
มึงไปร้านพี่
อ๋อ ที พี มากินเร็ว
ตรงไหนวะตรงไหนตรงไหน
โอ้ไม่ทันแล้ว
ไม่ใช่ถังน้ำอ่ะ
โอ้ทางน้ำ
เออทางนั้นอยู่ข้างล่างหมดเลยอยู่ข้างล่างหมดเลย
ชนะชิว
เฮ้ยแล้วถังน้ำกูก็อยู่กับไอ้เบนซ์เมื่อกี้
โอเคครับ
เอาอยู่ดูทุกคน
มา
ๆใครใครชนะผมอ่ะ
เอา
เอ้า
เกมเกมต่อไปเริ่มแล้วครับ
เดี๋ยว
กลายเป็น
การนี้เซอร์เหมียวเป็นครับผม
เออเอาไอ้ห่าเอ้ย
เซอร์เหมียวเป็น It's okay la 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 I'm feeling good like a drum
ไลอะทอมสัน
โย
ปึ๊บปึ๊บ
มานี่มาหนู พาไปดูโอเคครับ
ของดี
อุ้ยข้างบนมีใครอะไปหาได้ไหมอะคิดถึงจังมาหาหน่อย
มาทำหาเลย
เฮ้ย
Let's go โอเคครับตอนนี้เราค่อยๆไปหาเขานะครับแต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่ามีไอ้โรคจิตตามผมมาอยู่ด้วย
เอาเยอะ
เออ
อุ้ยกิคิเนอร์โดนเป็น
ไปซะไอ้นี่ทำผมหลายรอบ
เอาก็มึงอยู่ใกล้สุดได้ทำไงได้ล่ะ
โอเคครับตอนนี้เหลือเวลาแค่หนึ่งนาทียี่สิบวินะครับผมบอกเลยเป็น ultimate tag ที่ดีมากเอา
อ้าวสวัสดีพี่สองมาทำไมพี่มาทำไมพี่มาทำไมพี่
เอาเป็น
เออ
มีคนขุดลงดิ่งใต้ดินอ่ะ
ไม่รู้ว่าเป็นแล้ว
เออพวกดิ่งอะแย่มากเลยครับเอาจริงๆมีแต่คนดิ่งอะครับน้องๆ
ใช่ครับมีผมเห็นคนดิ่งเต็มนะครับ
ความเพื่อความเอาตัวรอด
อืม
แล้วมันมองไม่เห็นด้วยอะตรงเนี้ยเนี่ยมันมองไม่เห็นคนที่อยู่ข้างล่างด้วยว่าอยู่ตรงไหน
เกือบ คือ
จริงครับ
เดี๋ยวมึงไปเอามึงมึงไปเอาพี่ว่านก่อน
มันไกลระยะเกิน
เออแล้วจะชนะยังไง
อ๋อกูรอดไปเที่ยวดีครับ
เอาก็ต้องต้องลงไปข้างล่างไงมันก็ต้องขุดไปขุดหาหาที่ลงไปเจอพวกเขาอะไรอย่างเงี้ย โอ้โอ้ยไก่สัตว์
อันนี้
ใช่ตรงนั้น
ไอ้เจอรูลงแล้วเจอรูลงแล้วเจอรูลงแล้ว
ใช่
รูเนี้ยใช่ป่าวะ
ใช่ใช่
รูไหนอะ
อันนี้อันนี้
โอเคเธอ
อันนี้
มีคนลงรู
เออมึงโดนไป
ไอ้ควาย
ไปมึงไป
ไม่กูจะฆ่าจะฆ่ากูแทนไอ้สัส
อ๋อเอา เอาตอนตอนนี้เหลืออีกสิบวิว่ะเหลือใครอะบัง
โง่ นั่นไงบังเออ
เอา
บังกับเสื้อเหมียววะ
ไม่เสมียวเสมียวเสมียวเป็นไง โอเคทุกคนแพ้อีกแล้ว
โง่เอง
โอเค
โง่
แพ้ครับ
ผมว่าตาสุดท้ายไป Ultimate Tag กิดคิงเดอร์เป็น Let's go อย่าบังอย่าบังอย่าบัง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อ้าวยังไม่ตีนี่หว่าเออ
อย่าบังอย่าอย่าบังอย่า
ปิงนิดนึงปิง
บังเราทำอะไรเรา
ปิงนิดนึงโอ้โหปิงปิงอ่า
อย่าบังอย่าบี
หนึ่งคน
ไม่นะบัง
อย่าเบเตโรคุดาไซ no no อ้าวบังมุดทำหวยเลยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูเก่งคนนิดเดียวโอ้ อะไรยิงแค่นี้ยิงไม่โดนเหรอวะ
ไอ้ยิงก็ ก็ดึง
ไปกิดบูละ
ก็ดึงก็ดึงก็ดึงเอาที่นี่อยู่ที่นี่อยู่นี่
เออ
ไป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 
เฮ้ยเดี๋ยวกูกูจัดการกูจัดการแฟนกูเอง
ไปเลย
ว่า
กาย
จิบเป๋
ไป
เออ
เอ้นะไอ้คาริโล
yes
ไอ้เวรเด้
ปลอดภัย
ไม่หาที่โลปลอดภัย
วันนี้ว่าปลอดภัยโอเคทุกคนคลิปนี้นะจิ้มแค่นี้ก่อนนะครับ
อินเนอร์อีกแล้ว
ก็ถือว่าถือว่าผมก็ชนะไปเกมหนึ่งก็หลายๆคนก็ชนะไปแต่ละเกมผมว่าคนชนะเยอะสุดมันไม่มีครับนะแต่อืมก็กี่คิงเนอร์ไม่เคยชนะแล้วกัน
อย่างผมไม่ได้ผมไม่ได้เป็นเลยอ่ะ
แค่นี้คลิปนี้จบแค่นี้ก่อนนะครับถ้าเกิดชอบกดไลค์แชร์กดแชร์กำลังใจด้วยนะครับเดี๋ยวจะไปคลิปหน้าสวัสดีไปแล้วครับ bye